สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมภูริฟิล์มธรรมะ1นาทีคลิปนี้นะครับเสนอตอนวิธีดับกรรมครับ ในเรื่องของวิธีดับกรรมพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายอริยมรรคมีองค์8นี้นั่นเองเป็นกรรมนิโรธคามินีปฏิปทาข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรมได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ 1. สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ 2. สัมมาสังกัปปะความดำริชอบ 3. สัมมาวาจาการพูดจาชอบ 4. สัมมากัมมันตะการทำการงานชอบ 5. สัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีวิตชอบ 6. สัมมาวายามะความภาคเพียรชอบ 7. สัมมาสติความระลึกชอบ 8. สัมมาสมาธิความตั้งใจมั่นชอบ พึ่งตนพึ่งธรรมนำชีวิตออกจากทุกข์ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้และรับชมคลิปนี้สาธุครับ